แล้วสั่งบ่อยไหมครับตรงนี้
คือมาบ่อย แล้วก็วันนี้มาลองถุงใหม่ด้วย กลัวแตกจังเลยอ่ะ
อืม เราสั่งอะไรพี่
เป็นชาเขียวครับ พอดีมาดูงานแถวนี้ก็เลยเวียนมาดูครับ
เราเราเราเห็นครั้งแรกนี่เราเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ ไอเดียดีครับ ไอเดียดีก็เลยจะลองมาดูว่าเออ
หันมานี่หน่อยพี่หันมานี่หน่อย <laughs> อืม วันนี้ได้สั่งน้ำอะไรฮะ <chuckles>
โกโก้กับชาเย็น
อืม อืม ที่เราเราคิดยังไง
แนวคิดผม ผมดูคลิปจากต่างประเทศคลิปหนึ่งครับ แล้วก็เห็นว่า เออ เขา เขาดึงไงครับพี่ อ่า แบบนี้เลย แล้วก็เขาดึง ผมก็เลยให้พ่อดู แล้วก็พ่อก็ลอง ลองเอาถุงที่เรามีนี่แหละมาดึงดู มันก็เป็นเหมือน เหมือนตามในคลิปเลย ก็เลยเอามาถ่ายรูป แล้วก็ลองโพสต์ไปดูครับ ใช่เลยครับ มี แต่ว่าก็จะเป็นวัยรุ่นหน่อย เขาก็บางคนเขาก็ไม่กล้าจะซื้อ อะไรเงี้ยครับ ใช่ เขาเขิน แต่ก็มีบาง บางกลุ่มที่ซื้อไปแกล้งเพื่อน อะไรเงี้ยครับ ก็ ก็มีครับ ใช่
แล้วตอนนี้กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
กระแสตอบรับก็ดีครับ มีคน ตอนแรกไม่ได้กะขาย แต่ก็พอมีคนมาซื้อ เราใช้หลอดดูดเหมือนถุงปกติเนี่ยแหละครับ
อืม
แต่ว่าให้ตัวนั้นมันเป็น gimmick เฉย ๆ ครับกลัว
อา
ตอนแรกผมก็กล้า ๆ กลัว ๆ ที่ลงไป เพราะว่าผมก็ กลัวว่าจะมี drama หรือว่ากระแสตีกลับ อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผม ผมคิดดีไงพี่ ผม ตอนที่ทำลงไปมันตลก แล้วก็อยากจะโพสต์ลงไปให้คนเขาคลายเครียด